สวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับแอดมินลุงเบิร์กครับแล้วก็ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับโอเคครับเมื่อวานนะครับเราไม่ได้มาให้บอลเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับไปวันเมื่อลืนครับเมื่อวานบอลน้อยครับผมก็เลยไม่ได้เข้ามาให้นะครับ โอเค เราลองมาสรุปผลบอลกันก่อนดีกว่าครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปถึงวันที่ เท่าไหร่วะ ต้องย้อนกลับไปที่วันที่ยี่สิบสี่เลยครับซึ่งอ่ะไม่ต้องย้อนกลับไปหรอกผมจำได้ครับสกอร์เวสต์แฮมครับที่บอกว่าบอลล็อกครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคู่นี้ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นกินครับ ลิเวอร์พูลครับถล่มทลายครับ สามศูนย์ กินครับเลเวอร์คูเซ่นจบ สองสอง กินครับฟิออเรนติน่าต่อ ศูนย์เจ็ดห้า ชนะ สามศูนย์ กินครับ เซบีย่าชนะ ห้าสาม ครับกินครับ แอตเลติโกมาดริดครับต่อ ศูนย์เจ็ดห้า ครับคู่นี้เสียนะครับ แล้วก็คู่เรอัลมาดริดครับราคาเสมอครับคู่นี้ชนะ สองหนึ่ง กินครับสรุปแล้วเรากินไปทั้งหมดหกตัวนะครับแล้วก็เสียเพียงแค่หนึ่งเองซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผลงานเนี่ยโคตรจะดีเลยครับดีแบบดีจะจัดเลยครับถ้าเกิดใครตามผมทุกวันเนี่ยรับรองครับช่วงนี้เนี่ย ได้กันแบบรัวๆครับเพราะว่าที่เราให้เนี่ยเราให้วันละเจ็ดคู่ละเก้าคู่มากี่วันแล้วว่า สี่ห้า วันติดแล้วนะครับซึ่งมีแค่รอบก่อนเท่านั้นนะครับที่กิน กินสามยกหนึ่งเสียสามครับซึ่งมันเท่าทุนไปครับนอกจากนั้นครับกินห้าขึ้นทุกตัวครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดเล่นเนี่ยยังไงก็บวกแบบบวกกระจายครับ บอกเลยครับโอเคครับวันนี้มากันต่อครับเพราะว่าบอลเนี่ยวันนี้เริ่มจะมีเยอะแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเรามาเริ่มกันก่อนเลยครับที่ศึกคาราบาวครับนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เป็นทางด้านของเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยนะครับ ว่าในนัดก่อนครับ โชคดีมากๆเลยสำหรับคู่เชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันครับ เนื่องจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับโดนใบแดงครับทำให้สกอร์เนี่ยมันออกมาที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดนับแล้วจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยันอยู่นะถ้าไม่โดนใบแดงครับถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยจริงๆผมจะให้เชลซีไว้ก็ตามนะครับ แต่ผมว่าวันนั้นเนี่ยเชลซีอาจจะไม่ถึงนะครับถ้ามันไม่โดนใบแดงก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมาวันนี้ครับจริงๆเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วครับว่ากองหน้าของเชลซีเนี่ยหายไปสองคนนะครับแต่การขาดหายไปครับกลับกลายเป็นฟอร์มดีขึ้นมาเฉยเลยครับ เป็นการชนะแบบโอ้ถล่มทลายครับ นอริชนี่มันขี้ไก่จริงๆครับตามตรงเลยครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเสมอเบอร์ลี่ครับ ชนะลีดยูไนเต็ด โอ้ อ่ะขอดูราคาต่อรองหน่อยนะครับ บอลถ้วยนะครับ โอเคต้องดูหน้านี้ไม่ใช่หน้านั้นครับ ต่อลูกหนึ่งครับถ้าเกิดเอาจริงๆมันคือต่อลูกหนึ่งครับ เชลซี กับเซาท์แฮมป์ตัน <coughs> โอเคครับงั้นเราลองมาย้อนดูกันหน่อยดีกว่าครับถ้าเกิดเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตันครับผมเชื่อว่าถ้วยนี้นะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็อาจจะเอาพอสมควรครับคาราบาวเนี่ยเราต้อง ถัดออกมานะครับเพราะคาราบาวเนี่ยเป็นเป็นถ้วยเล็กกว่า เอฟ เอ ครับนะครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ย ทีมใหญ่ๆครับจะเลือกเอา เอฟ เอ ครับมากกว่าคาราบาวนะครับแต่ว่าในรอบลึกๆครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทีมใหญ่บางทีมนะครับที่สามารถเข้าไปได้นะครับซึ่ง เราต้องมาดูกันอีกทีครับว่าปีนี้เนี่ย ใครบ้างครับที่มันพอที่จะเอาครับหรือว่ามีทีมที่พอจะสู้มันได้ครับ ถ้าส่วนตัวเลยครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยในปีนี้คือแพ้เอเวอร์ตันมา สามหนึ่ง ครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยถ้าเกิดจะไม่ผิดครับเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับเชฟฟิลด์ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมรับของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยถ้าเกิดไม่นับเกมที่โดนเชลซีถล่มไป สามหนึ่ง หรือว่าโดนใบแดงนะครับการเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยนัด สามหนึ่ง เนี่ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับแต่ส่วนตัวครับผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นทีมที่วางแท็กติกออกมาได้ค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตามครับ ถึงแม้แพ้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไม่ค่อยขาดครับในนัดที่แล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมจะโชคดีในระดับหนึ่งเลยที่พวกมันโดนใบแดงครับแล้วมันก็โดนยิงไปถึงสามประตูต่อหนึ่งครับ ลองกลับมาทางด้านของเชลซีครับแน่นอนครับว่าเชลซีเนี่ยนัดที่แล้วเราเห็นกันแบบชัดๆครับ ชัดๆครับแบบจะๆตาเลยครับว่ามันยิงแบบถล่มทลายครับไปเจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมมองว่าไอการยิงเจ็ดประตูต่อศูนย์เนี่ยมันก็ ไม่ได้แปลกใจอะไรครับกับการเจอกับนอริชครับและนอริชก็โดนใบแดงด้วย อ่าเพราะฉะนั้นครับการโดนไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เนี่ยก็ไม่แปลกครับแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันไม่ใช่ทีมอย่างนอริชนะครับถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเลยคือเซาท์แฮมป์ตันมันไม่ใช่นอริชครับมันเป็นทีม มันเป็นทีมที่อยู่ระดับล่างก็จริงครับแต่ว่าปัญหาของมันคือแผนและแท็กติกของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอาจจะดูดีกว่านอริชด้วยซ้ำนะครับถ้าให้พูดกันตามตรงครับนอริชนะครับเอ้ยเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยหนักไปทางเสมอนะครับไม่ได้หนักไปทางแพ้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับคือเกมเกมรุกเนี่ยมีปัญหามากกว่าครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องของเกมรับครับเกมรับสามารถทำผลงานได้ดีกว่าซึ่งนอริชนะครับเป็นทีมท้ายตารางที่หนักไปทางแพ้ครับซึ่งเกมรับเนี่ยโคตรยุ่ยครับทำให้เวลาโดนยิงเนี่ยอาจจะโดนยิงแบบไหลๆได้ครับแต่ไม่ใช่สำหรับเซาท์แฮมป์ตันครับเอาเราลองมาตีกันเลยดีกว่าครับคู่นี้เนี่ยวันนี้ผมเชื่อเลยว่าเชลซีเนี่ยอาจจะเอาตัวสำรองลงครับในจำนวนหนึ่ง ซึ่งบางทีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวสำรองลงในจำนวนไหนครับแต่ด้วยส่วนตัวครับผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไอทีมที่ชนะมา สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ เนี่ยมานัดต่อไปเนี่ยเจอกับทีมที่อ่อนกว่าแล้วมันมาต่อลูกเดียวครับอ่านี่ดูเลยนะมันต่อลูกเดียวนะไม่ใช่ต่อหนึ่งสองห้าด้วยครับหนึ่งสองห้าก็มีครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือต่อลูกเดียวครับ เพราะฉะนั้นครับผมเชื่อเลยครับไอ้ราคาแบบนี้ครับผมว่าการกดอยู่รองครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับซึ่งจริงๆนะที่ผมลองไปก็คือนัดลองเจอกับนอริชนะ แล้วก็โดนเละไปเลยวันนั้นนะครับแต่ว่าวันนี้อ่ะผมขอลองเจอเชลซีอีกสักครั้งหนึ่งครับเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยซาแธมป์ตันครับแล้วยิ่งโปรแกรมเนี่ยเป็นบอลของคาราบาวครับด้วยนะครับผมคิดว่าทางด้านซาแธมป์ตันเนี่ยอาจจะยันเชลซีอยู่ครับหรือไม่ก็อาจจะโดนไม่ขาดครับเพราะว่านัดก่อนเนี่ยถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเลยเซาแธมป์ตันเนี่ยเล่นได้ดีกว่าเชลซีด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดไม่ไม่โดนใบแดงแล้วก็โดนไปถึง สามหนึ่ง ครับถึงแม้ว่าจะให้เชลซีก็ตามครับแต่ว่า เนี่ยผมพูดแบบไม่เข้าข้างเลยครับว่าแผนของเซาแธมป์ตันเนี่ยค่อนข้างสู้เชลซีได้เลยทีเดียวครับกับเชลซีที่ตัวเต็มในรอบที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอให้อยู่รองเซาแธมป์ตันครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับโอเค ไปกันต่อครับกับอีกคู่ครับลอนดอนครับคืออาร์เซนอลครับที่เจอกับลีดครับ อาร์เซนอลกับลีดครับต้องอย่างที่บอกครับ อาร์เซนอลเนี่ยไอ้นัดเจอกับเตวิล่าเราให้สูงนะแล้วก็นัดก่อนหน้านั้นที่เจอคริสตัลพาเลซครับ มันเราให้เราให้ลองคริสตัลพาเลซนะครับเพราะว่านัดนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นทีมหนึ่งทีมครับที่แปลกๆครับ อาร์เซนอลเป็นทีมที่ เป็นทีมใหญ่นะครับแต่เล่นไม่ค่อยเหมือนทีมใหญ่สักเท่าไหร่ ไอการที่ไม่เหมือนทีมใหญ่ในที่นี้ครับของพวกเขาเนี่ยมันคือการที่พวกเขาครับ สามารถนำได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแกจะเปลี่ยนมาเล่นเกมสวนกลับครับ ไม่เล่นเกมรุกเหมือนเดิมครับทั้งทั้งที่เกมถ้าเกิดเปิดเกมรุกสู้ใส่อาร์เซนอลสามารถทำได้ดีกว่าครับแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเปิดเกมรุกใส่ครับ คู่แข่งครับทำให้โดนครับโดนคริสตัลพาเลซในนัดสองประตูต่อสองนะทำให้เขาเกือบพ่ายแพ้ครับทำให้นัดต่อมาครับอันนี้เนี่ยเห็นผลอย่างชัดเจนเลยครับกระเตื้องขึ้นมาแบบทันควันเลยครับสำหรับอาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลครับ เกมที่เจอกับอาร์เซนวิลล่าเนี่ยเล่นได้เหมือนกับเกมคริสตัลพาเลซเลยก็คือเล่นเหมือนตอนที่ก่อนที่เขาจะนำ หนึ่งศูนย์ ครับ แต่หลังจากเขานำ หนึ่งศูนย์ ครับอาร์เซนอลครับเล่นต่างออกไปนิดหน่อยคือการเจอคริสตัลพาเลซครับ แกไม่หยุดบุกครับ คือตอนเจอคริสตัลพาเลซครับมันหยุดบุกครับและเล่นเกมสวนกลับนัดเจออาร์เซนวิลล่าครับแม่งบุกต่อเลยครับบุกแบบจะเอาลูกสองเอาลูกสามให้ได้ครับทำให้ผลสกอร์มันออกมาเป็นแบบนั้นครับซึ่งผมเนี่ยกำลังมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยโมเมนตัมของพวกแกกำลังมาครับแล้วก็รู้แล้วว่าวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยเป็นแบบไหนครับแล้ววันนี้เนี่ยอาจต้องเจอกับลีดนะครับซึ่งลีดเนี่ยตอนนี้ผลงานผมบอกเลยโคตรแย่ครับแย่แบบแย่จัดๆครับ เอาจริงๆถ้าเกิดลีดลีดเป็นปีก่อนนะครับลีดจะสู้มากกว่านี้ครับสู้ในที่นี้หมายถึงว่าแทบจะไม่ออกหน้าเสมอครับอย่างขี้หมูขี้หมาครับไม่แพ้ก็ชนะไปเลยครับแต่ว่าต้องมีใครเละกันไปข้างหนึ่งครับนั่นคือลีดครับแต่ปีนี้ครับเล่นแบบหงอมากเลยครับหงอแบบหงอสุดๆครับเล่นแบบไม่สู้ใครเลยครับเล่นรอสวนกลับอย่างเดียวครับไม่คิดจะบุกไม่คิดจะอะไรเลยเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับส่วนตัวครับผมขออยู่ข้างอาร์เซนอลดีกว่าครับผม ถึงแม้ครับว่าวันนี้ครับอาจจะส่งสำรองลงทั้งคู่นะครับ แต่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลครับการได้เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมครับจะดูดูดีกว่าลีดแน่นอนครับ แล้วก็เลยเกมลุกเนี่ยที่ถูกสร้างมาในเกมที่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะยังถูกใช้ในเกมนี้ต่อครับ และผมคิดว่าอาร์เซนอลยังจะทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับในเกมต่อมานี้นะครับ คือเกมวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมให้อาร์เซนอลโอ้โหไอ้เหี้ยพอมานั่งดูไอ้สัตว์กูให้เหมือนบ้านผลบอลเลยนี่หว่า What the fuck โอเค ไม่เป็นไร โอ้เพิ่งมาเห็น ไม่ชอบเลย ผมไม่ไม่ชอบให้เหมือนที่นี่เลยครับ ให้ตายเถอะชีวิต โอเคครับไปกันต่อครับ ข้ามมาที่อิตาลีซีรีเอเลยนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเล่นได้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอล เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นบอลลีกครับ เป็นบอลที่หวังผลกันแบบจริงๆครับ บอลถ้วยแม่งชอบเอาตัวสำรองลง เพราะฉะนั้นมันจะแพ้มันชนะ มันไม่สนใจเราหรอกครับ ไอ้พวกโค้ชที่มันเอาลงครับ เอาครับมาดูครับการเจอกันของโตริโน่กับเอซีมิลานครับ ถ้าเกิดนับกันแล้วครับ ช่วงล่าสุดนะครับ จริงๆเอซีมิลานสามารถทำผลงานได้ค่อนข้างดีมาในหลายๆนัดนะครับ แล้วก็มีนัดล่าสุดครับที่สะดุดครับไปเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ อืม แต่ว่า head to head นะครับ ในช่วงหลังก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเจอกับโตริโน่เนี่ย เอซีมิลานเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ถ้าเกิดทำผลงานได้ไม่ดีก็ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเก้า ครับ ปีที่ยังไม่มีซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือนั่นแหละ โดนแบบเละเทะครับ มีเสมอด้วยครับ แล้วก็เอซีไอโตริโน่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ อกหนูดนะครับ มันชื่ออะไรวะ เบลอตติครับ อ่า เบลอตติครับ ที่กำลังทำผลงานได้ดีอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมขอดูกัน อืม โอ้ก็ยังอยู่ครับ อ๋อ ไหนขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆซิโมเน่เวอร์ดี้นี่น่าจะเป็นตัวหลักนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มาโก้ปาชา คริสเตียนอาซาดีนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครได้ดูโตริโน่ด้วยว่าใครเป็นตัวหลักกันแน่ครับ แต่ที่รู้เนี่ย ไอเนี่ยตัวมันยังไม่ครบเลยครับ อาการมันยังล่อแร่อยู่เลยครับ ยังมีพวกที่ติดโควิดที่ยังกลับมาไม่ได้ครับ แล้วก็ตัวหลายๆตัวนะครับที่ยังเล่น ก็ยังไม่ค่อยได้อยู่ครับ แต่นัดที่แล้วเนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ คือการชนะโบโลญญานะครับ สี่ประตูต่อสองนะครับ เรามาลองลองไล่เรียงทำลายนะครับ นำก่อน สองศูนย์ ครับ แล้วเขาโดนแดงด้วยนะครับ คนโดนใบแดงครับโดน <laughs> แล้วนำเขาก่อน สองศูนย์ ครับแต่เขาเหลือสิบคนครับ พวกล่อโดน สองสอง ครับแล้วก็ต้องโดนใบแดงอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมาชนะ สี่สาม ครับ ผมบอกเลยครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยใช้คำว่าเกือบไม่รอดนะครับ <laughs> ใช้คำว่าเกือบไม่รอดเลยดีนะที่ที่รอบที่แล้วเราเรามาทางสูงนะ ใช้คำว่าเกือบไม่รอดจริงครับเมื่อวานเฮ้ยวันนั้นครับ แล้ววันนี้ต้องมาเจอกับโตริโน่ด้วยครับ เดี๋ยวเขาดูฟอร์มโตริโน่หน่อยครับ อ่ะ ฟอร์มเอซีมิลานเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องดูครับมีนัดเดียวครับคือนัดยูเว่ครับนอกนั้นชนะรวดนะครับ ท่าทางเหมือนกระท่อนกระแท่นนะครับแต่ว่าพี่แกเขาก็ ชนะมาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ อ่ะ ผมให้ดูโตริโน่ดีกว่า โตริโน่ครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามมาถึงเรื่องของฟอร์มนะครับฟอร์มโตริโน่เนี่ยก็จัดได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ดีในที่นี้ครับอาจจะไม่ได้บอกว่าชนะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบแล้วการเจอทีมใหญ่ครับเจออตาลันต้าครับแพ้ไปเพียงแค่สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็ถือว่าสู้ได้ค่อนข้างสูสีครับจริงๆหน้าที่การเจอกับฟิออร์เนี่ยครับจริงๆอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าเจอนัดอื่นๆนะครับแต่นัดนี้แกก็พลาดครับแต่ก่อนหน้านั้นชนะซันตาลีน่าครับชนะซาซูโอโลครับเกมในบ้านสามารถเสมอกับลาซิโอได้ครับ โดนใบแดงครับสามารถยันเสมอกับเวนิสได้เจอยูเว่ครับแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ ครับเจออนาโปลีชนะไปเพียงแค่ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้เจโนเอ้ยชนะเจโนไปสามประตูต่อสองนะครับถ้าโดยรวมเลยครับ ทั้งที่เปิดลีกมาครับตอนนี้ครับ โตริโน่ครับยังเป็นทีมที่ยังไม่มีเกมไหนที่พวกแกโดนแบบขาดๆเลยนะครับแม้แต่เกมเดียวครับซึ่งวันนี้ครับการเจอกับเอซีมิลานเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันครับว่าเรทราคาเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่ต่อถึงหนึ่งลูกเลยทีเดียวซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงพอสมควรเลย กับการเจอโตริโน่ครับแต่ว่า ด้วยสภาพของเอซีมิลานครับที่ตอนนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าพิกลพิการเนาะแล้วก็นัดที่แล้วก็อย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ครับ ถึงแม้ว่าการเจอกับทางด้านของ อ่าโบโลญญาหรือเปล่า นัดที่แล้วครับการเจอกับโบโลญญาครับของเอซีมิลานครับจะเป็นเกมเยือนก็ตามครับแต่ว่าถ้าเกิดโดยโดยรูปเกมนะครับถ้าเกิดให้พูดกันตามตรงเลยนะครับเขาเหลือไปเขาเหลือสิบคนนะครับตั้งแต่นาทีที่ยี่สิบนะครับสามารถนำเขาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ โดนเขาไล่ยิงคืนสองลูกนะครับเป็นสองประตูต่อสองแล้วก็ต้องรอโดนใบแดงนะครับถึงจะมาไล่ยิงตอนนาทีแปดสิบสี่ถึงเก้าสิบได้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าตอนนี้ครับสภาพของเอซีมิลานครับในชุดนี้กับยังไม่พร้อมครับกับการยังที่ยังไม่หายกลับมานะครับของนักเตะตัวหลักครับอย่างฟลอเรนซี่ครับอ่า ทีโอเฮอร์นันเดสนะ เนี่ยครับแล้วก็โกครับบาฮิมดีแอสอังเต้เลบิตนะครับการไม่หายกลับมาพวกนี้ครับทำให้ส่งผลต่อเรอัลมาดริดมากๆครับแล้วผมเชื่อว่าด้วยสภาพทีมครับที่ผมคิดว่าทางด้านของโตริโน่ครับ ยังดูสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับถ้าเกิดเทียบกันแล้วครับ โตริโน่ครับวันนี้ถึงแม้ว่าจะออกมาเยือน เอซีมิลานก็ตามครับแต่ผมเชื่อว่าโตริโน่ครับอย่างขี้หมูขี้หมาครับวันนี้จะแพ้ไม่ขาดถึงสองประตูแน่นอนครับผมทำให้วันนี้ผมเลือกที่จะลองโตริโน่นะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับผมขอให้ลองโตริโน่ดีกว่าครับวันนี้ครับ โอเคครับ ถ้าเกิดดูกันแล้วเนี่ยถามว่าทำไม เอซีมิลานต่อเยอะจังทั้งทั้งที่ฟอร์ม เอ้ยทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ดูจากฟอร์มนะครับ คือฟอร์มของเอซีมิลานนะครับมันไม่ได้แย่เลยนะครับมันชนะทุกนัดครับยิ่งเฉพาะเกมในลีกครับแล้วตอนนี้มันอยู่อันดับสองนะครับซึ่งตอนนี้โตริโน่ครับอยู่อันดับสิบสองนะครับแต่อย่างที่ทราบกันหนึ่งลูกเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกครับอันดับสองอันดับสิบสองเจอกันครับ โอเคเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มองว่าเรื่องความแปลกของราคาเนี่ยก็อาจจะไม่แปลกสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมขอให้เทกระจาดไปอยู่ที่โตริโน่มากกว่านะครับ โอเคเราไปดูอีกสักคู่ครับ อ่า เอาไปคู่นี้แล้วกันนะ ซานตาเลน่าครับกับเวนิสครับซึ่งต้องบอกว่าซานตาเลน่ากับเวนิสครับเจอกันมาตั้งแต่ในลีกล่างเลยครับเจอกันมาแบบต่อเนื่องครับ บ้านใครบ้านมันครับใช้คำว่าคำนี้เลยเวนิสกับซานตาเลน่าครับเล่นบ้านใครคนนั้นมันก็ชนะไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูตามผลผลงานตอนนี้นะครับ ทั้งคู่ครับใช้คำว่า ห่วยชนห่วยเลยครับ ซานตาเลน่าครับเกมนอกบ้านครับ โอกาสแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เคยชนะใครเลยครับออกไปเยือนใครก็โดนโดนประจำครับแม้จะโดนน้อยก็ตามครับสเปเซียก็แพ้ สองหนึ่ง ครับเจอซาซูโอโลแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับเจอโตริโน่โดนไป สี่ศูนย์ ครับแล้วก็เจอโบโลญญาแพ้ไป สามประตูต่อสองนะครับซึ่งแพ้หมดทุกเกมเลยครับถึงแม้ว่าจะเสริมตัวมาใหม่แต่ว่าเกมในบ้านของซานตาเลน่าก็ ก็ไม่ดีอีกครับถ้าถามถึงดีไหมก็ไม่ดีอีก ไม่ดีทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านเลยครับ พัดกันครับกับเวนิสครับ เวนิสครับนัดที่แล้วเนี่ยโดนไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยชนะฟิออเรนติน่าได้นะครับเกมในบ้านครับเสมอไกอาลี่ครับเสมอโตริโน่ครับเกือบชนะโตริโน่ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดนับแล้วจริงๆเนี่ย แล้วก็ปีนี้ครับถ้านับจริงแล้วเวนิสเนี่ยได้เล่นในบ้านเพียงแค่สามนัดเท่านั้นครับคือการเสมอโตริโน่ชนะฟิออเรนติน่าแล้วก็แพ้ทางด้านสเปเซียนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยรวมครับผมก็ยังมองว่าฟอร์มของเวนิสก็ยังไม่ดีเช่นเคยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้นี่มันเป็นห่วยชนห่วยเลยครับถ้าเกิดให้พูดตามความจริงครับส่วนตัวครับผมคิดว่าเกมรุกเนี่ย ถามว่าดีไหมอย่างนั้นเหรอ เกมรุกก็ถือว่าไม่ได้ดีมากนะครับส่วนตัวเนี่ยผมถ้าเกิดให้เชียร์นะครับผมมองว่าซานตาเลน่าครับที่มีตัวเก่าอย่างฟองริบรีครับหรือว่านักเตะหลายๆคนที่ซื้อมาเนี่ยผมว่าดูทรงเกมซานตาเลน่า นัดนี้เนี่ยน่าจะสู้ได้ที่สุดในรอบหลายๆนัดที่ผ่านมาเลยครับผมคิดว่าซานตาเลน่าน่าจะสู้ได้ครับแต่คู่นี้ผมขอไม่ให้เลยนะขอผ่านเลยครับโอเค ไปกันต่อครับไปดูกันที่คู่ของลาลิก้าสเปนกันดีกว่าครับ คู่ระหว่างบียาร์เรอัลกับคาดิสครับ เบียริวกับคาดิสครับถ้าเกิดนับเกมย้อนมาเนี่ยเกมในบ้านครับสองนัดหลังสุดเนี่ย เบียริวครับถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยสามารถชนะคาดิสได้นะครับ สองเกมเลยครับสองเกมแบบติดๆเลยก็คือการชนะ สามศูนย์ ครับและการชนะสองต่อหนึ่งครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเบียริวเนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงเลยครับ ไอ้เกมที่ถล่มชาวบ้านเนี่ยแทบจะนับ นับเกมได้เลยครับ จริงๆเบียริวมันไม่ค่อยถล่มใครขนาดนั้นนะครับผมก็งงเหมือนกัน จริงมันเป็นทีมใหญ่นะครับแต่มันเป็นทีมใหญ่ที่มันไม่ค่อยถล่มใครครับ ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรครับอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูกันหน่อยครับ ฟอร์มในปีนี้ครับของเบียริวครับถ้าเกิดนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับนัดล่าสุดครับคือการแพ้กับโอซาซูน่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับเบียริวสามารถชนะเบติสได้ สองศูนย์ ครับชนะเอลเช่ สี่ต่อหนึ่งครับแล้วก็เสมอกับกรานาดาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งถ้าเกิดนับจากเกมนอกบ้านนะครับ นอกบ้านไม่เอาไม่เอา โอเค <laughs> รู้รู้กันอยู่ไม่เอาอะไรเลยครับคือแม่งเสมอแม่งทุกนัดเลย คืออย่างที่ผมบอกครับว่าก่อนหน้านี้ครับว่าเบียริวมันมันเป็นทีมที่ เป็นทีมเน้นรับจนเกินไปครับทำให้เกมลุกเนี่ยแม่งไม่เอาอะไรเลย เกมลุกมันไม่เอาอะไรจัดๆเลยครับแต่ว่าจริงๆเนี่ย คือ งงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครยิงเบียริวครับเบียริวก็จะไม่ยิงใครครับแต่ถ้าเกิดมึงเริ่มยิงเบียริวนะครับเบียริวมันก็จะยิงคืนครับ นั่นแหละครับคือเบียริวครับคติประจำใจครับ แล้วถ้าเกิดเกมไหนที่สู้ได้นะครับมันก็จะบุกอยู่ฝั่งเดียวครับแต่ถ้าเกมเกมไหนเนี่ยมันสูสีแม่ก็จะสูสี ไม่ว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมเล็กครับโอเค เราลองมาดูครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านเบียริวมันจะดูดีขนาดไหนครับถ้าเทียบกับคาดิสแล้วนะครับ คาดิสครับตอนนี้เนี่ยถ้าถามแล้วเนี่ยฟอร์มก็ ใช้คำว่าใกล้เคียงกันเลยดีกว่าแต่ว่าบาคาดิสอาจจะหนักไปทางแพ้ซะมากกว่าหน่อยคาดิสเอ้ยเบียริวเนี่ยจะเสมอมากกว่าครับส่วนชนะเนี่ยต่างกันแค่ประมาณนัดสองนัดครับแต่อันดับเนี่ยตอนนี้ก็ต่างกันเยอะปะวะ ก็ไม่เยอะมากครับสิบสามกับสิบเจ็ดครับ ก็คือเบียริวน่าจะชนะประมาณสองนัดครับเท่าที่เห็นเมื่อกี้อ่าโอเคชนะในบ้านครับสองนัดครับ นอกนั้นเนี่ยแทบจะไม่ชนะใครเลยครับแล้วก็คาดิสเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นทีมรองบอลประจำลีกครับ ดูครับมันโดนมันเป็นราคารองตลอดเลยครับคาดิสครับไปเจอใครก็ตามครับแม่งรองทุกเกือบทุกนัดครับ ลองบาเลนเซียบ้างลองใครเนี่ยลาโยบาเยกาโน่ครับอ่ะลองมานับถึงเกมนอกบ้านครับ เกมนอกบ้านครับคาดิสครับลองทางด้านของเอสปันยอนครับโดนไป สองศูนย์ ครับลองลาโยครับโดนไป สามหนึ่ง ครับ เจอกับเซลตาบิโก้ครับ ก็ ชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆผมมองว่าถ้าเกิดเจอเบียริวนะครับเบียริวมีแววพอที่จะชนะได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมเยือนของคาร์ดิสครับฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับแต่จริงๆเนี่ยราคาที่ผมอยากได้เลยนะจริงๆเนี่ยมันคือราคาหนึ่งลูกครับ มันคือราคาหนึ่งลูกครับแต่ว่านี่มันไม่ใช่หนึ่งลูกเลยครับ แล้วมันไม่มีหนึ่งลูกให้ด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เนี่ยจริงๆแม่งราคาต่อแพงกว่าชาวบ้านเยอะเลย ถ้าถามจริงนะแพงกว่าวันวันอื่นๆเลยครับจริงๆเนี่ยคาร์ดิสเนี่ยเห็นป่ะมันลองมาทั้งหมดสี่นัดแล้วครับ สี่นัดเนี่ยคือยก rate หนึ่งครับไม่ยกด้วยอันนี้น่าจะกินครับนี่กิน rate ครับแล้วหลังจากนั้นสองนัดก็คือโดนเสีย rate นะครับ แต่จริงๆเนี่ยคาร์ดิสเป็นทีมที่แบบพอสู้ใครไม่ได้แล้วมันสู้ไม่ได้อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ไอ้วันไหนที่มันยันอยู่มันก็ยันอยู่จริงครับแต่พอมันโดนปุ๊บมันไหลโจกเลยครับ นี่ครับมันโดนมันโดนลูกแรกปุ๊บมันไปลูกสองทันทีเลยครับคาร์ดิสเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยอาจจะมีแววพอครับที่ให้บีริวครับ ตบในบ้านได้ครับ เพราะฉะนั้นครับแล้วก็บ้านผลบอลเนี่ยมันก็ดันให้ด้วยนะมันให้ทางด้านของคาร์ดิสครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยผมให้ทางด้านเบียริวนะครับ คิดว่าเบียริวน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าหลายๆทีมที่คาร์ดิสเคยเจอมาครับน่าจะสามารถชนะได้ถึง สองศูนย์ ครับและเบียริวก็เป็นทีมที่พอเอ้ยคาร์ดิสเป็นทีมที่โดนยิงแล้วชอบไหลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ไปที่เบียริวครับโอเค เออจริงๆวันนี้เนี่ยบอลแม่งไม่ค่อยจะน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับส่วนตัวครับบอลถ้วยมันเยอะครับ เพราะฉะนั้นผมให้เท่านี้ดีกว่าเพราะว่า ส่วนใหญ่บอลที่ผมดูก็จะเป็นบอล ทางด้านของ พรีเมียร์ลีกเนาะ คาราบาวครับจะผมให้บอลที่ผมดูดีกว่าเพราะฉะนั้น เดี๋ยวให้ไปทางอื่นแล้วเดี๋ยวมันจะเหลวเป๋วจนเกินไปครับ จริงๆวันนี้ก็มีทางด้านของสกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับไม่เอาดีกว่า ไม่ยุ่งดีกว่า เอาญี่ปุ่นเตะไปตอนไหนครับเนี่ยให้ตายเถอะ เพิ่งเห็น เฮ้ย อินโดนีเซียราคาเสมอออสเตรเลียเหรอ อ๋อไม่ใช่รอราคาตกใจปะโถนึกว่าราคาเสมอ จะกดให้ไส้แตกเลยถ้าอย่างนี้ โอเคครับก็มาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้เราให้อะไรกันบ้างครับบอลมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับ มาครับ มาที่บอลวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปนะครับ ให้ไปติดตามครับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากหน้าเพจไว้ด้วยครับจริงๆผม มีเพจ Facebook ครับของทีเด็ดเก้าสิบเก้ามาค่อนข้างนานแล้วครับก็ เดี๋ยวให้ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มีอีกเพจนึงครับที่ผมอยากจะแนะนำครับก็เดี๋ยวไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวขอให้ทีเด็ดก่อนโอเค วันนี้คู่แรกครับไปที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับ ลองหนึ่งสองห้านะครับ อาร์เซนอลครับ ต่อหนึ่ง ศูนย์จุดห้าอะไรก็ตามครับ อ่า โตริโน่ครับ ลองครับ หนึ่งลูกครับ ปิยาริวครับ อ่ะปิยาเลเอ้าก็ได้ ต่อหนึ่งสองห้าครับ แล้วก็คู่ที่เหลือเนี่ย ที่ผมชอบชอบหน่อยนะ เอาจริงผมก็ชอบเลยนะไอ ไม่ดีกว่าแค่นี้ดีกว่าครับขอเอาแค่นี้ดีกว่าเนาะ สี่ตัวครับ สี่ตัวครับโอเคสำหรับวันนี้ครับก็บอลอาจจะไม่เยอะครับแล้วก็ให้อาจจะไม่เยอะด้วยก็ขออภัยนะครับแต่เก็บไว้ วันที่มีบอลเยอะกว่านี้ดีกว่าครับโอเคนี่ครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทิ้งไว้นะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับที่หน้าเพจครับจริงๆผมทำมาไว้นานแล้วเนาะแต่ก่อนก็จะมีการลงรูปในกลุ่มนะครับแล้วก็จะมีแก๊กฟุตบอลนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดใครชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำแก๊กอีกรอบนะครับ ก็กด ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่า คือแก๊กเนี่ยมันก็จะเป็นการแก๊กแบบล้อล้อเรื่องฟุตบอลกันไปเรื่อยครับแต่ว่าก็อย่าโกรธกันนะโอเค โอเคครับหากใครก็สนใจก็อยากเข้ากลุ่มก็สามารถทักมาในนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับก็สามารถตามไปติดตามกันได้ครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งครับคือเพจนะบางกอกครับ เพจทีเด็ดบอลครับนะบางกอกก็สามารถไปตามกันได้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พวกผมก็ยังมีการแข่งกันอยู่นะของเพจครับ ตอนนี้มีการแข่งกันอยู่เลยครับเนี่ยเฮียอาบ้านหุ่นบอลเอ้ยเนี่ยเนี่ยครับจากกลุ่มนะบางกอกครับก็ไปหาตามกันได้ครับ โอเคครับก็อย่าลืมครับสามารถฝากติดตามครับแล้วใครอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ แล้วก็สามารถทักไปได้เหมือนเดิมครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงคอนเทนต์ลงอะไรในทุกๆวันเพิ่มขึ้นนะครับให้มีการเคลื่อนที่กันหน่อยครับโอเคครับส่วนวันนี้ครับผมครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสี่ตัวครับในอ้อมอกอ้อมใจครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับก็อย่าลืมทักกันมานะครับวันนี้เนี่ย น่าจะมีบอลหญิงเนาะช่วงนี้น่าจะมีบอลพวกบอลหญิงครับบอลบอลอะไรวะ มีบอล เอ เอฟ ซี ด้วยครับหน่อยๆครับแซมแซมมาครับสองคู่ซึ่งญี่ปุ่นเมื่อเช้าเนี่ยจบไปแล้วครับซึ่งในกลุ่มเนี่ย ในกลุ่มน่าจะ นักเก่งน่าจะไอ้นี่ให้เนาะถ้าจะไม่ผิดครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง นักเก่งน่าจะให้ญี่ปุ่นไปครับนี่ครับตั้งแต่เช้าเลย มาเช้าเลยครับญี่ปุ่นต่อเอ้ยตายนี่หว่ามันยิงจบแค่สี่ใช่ไหม เออเป็นแรกครับนักเก่งตายไปแล้ว มาช้าไปหน่อยครับมันยิงนำไวครับจริงๆมาต่อสามเจ็ดห้าครับดันไปกดตอนย้ำครับทำมาจบแค่นี้ครับโอเค ใครสนใจก็อย่าลืมเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมแอดมินลุงเบิร์กครับและทีเด็ดเก้าสิบเก้าขอไปก่อนนะครับอ่ะแล้วไปเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ